สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการแต่งกิ่งมะยงชิดกันนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้แต่ง ปีนี้เลยแต่งเยอะหน่อย ก็ไม่ต้องแต่งให้ถึงผมก็ได้นะครับ แต่งพอไม่ให้ทึบเกินไปก็พอ ของผมไม่อยากให้ต้นมันใหญ่เกินไป เพราะผมจะห่อไม่ถึง เราก็ตัดแต่งกิ่งที่อยู่ด้านใน หรือที่มันยื่นเข้าหากัน เอาออก เพราะถ้าไม่เอาออก เดี๋ยวเขาแตกอีกรอบนึงก็จะชนกันทึบไปหมด ก็จะเป็นที่อาศัยของเพลี้ยและแมลงต่างๆ การแต่งกิ่งมีส่วนทำให้ติดลูกดีนะครับ เคยดูของหลายๆสวน ระหว่างแต่งกิ่งกับไม่แต่งกิ่ง ติดลูกเยอะผิดกันมากเลย เราไม่ต้องไปเสียดายกิ่งกลัวจะไม่แตก เวลาเขาจะแตกใหม่กิ่งนึงอะมีประมาณห้าหกยอดเลยครับ แตกสองเที่ยวเดี๋ยวก็เต็มเหมือนเดิมครับ ครับ ของผมก็แต่งโปร่งประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันแตกแล้วเต็มที่แล้วก็จะถ่ายมาให้ดูว่าจะทึบขนาดไหนนะครับ ถ้าแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ของผมรุ่นสามกับรุ่นสี่นี่ยังไม่สุกเลย คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ